ขอให้มีเช้าที่แสนสดใส ขอให้มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ ขอให้รายล้อมตัวเองด้วยแหล่งพลังงานทางบวก คนที่ตื่นเช้าจึงจะมีสิทธิ์ได้เห็นความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ ดูแลกันให้ดี เพราะวันนี้ไม่มีสองครั้ง สติคือความตื่นรู้ ทุกเรื่องที่คิด ทุกกิจที่ทำ ทุกคำที่พูด ทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหว ให้มีความรู้สึกตัว พระพุทธองค์ตรัสว่าสมาธิภาวนาจะมีผลก็ต่อเมื่อทำให้มาก เจริญให้มาก จนเป็นเหมือนยานพาหนะที่ควบขี่จนเคยชิน ขึ้นควบขี่เมื่อไหร่ก็ขับได้ทันที หรือเหมือนเก้าอี้สี่ขาที่ตั้งเมื่อไหร่ก็มั่นคงเมื่อนั้น คนที่เอาชนะอานุภาพของความเคยชิน จะได้พบกับจิตใหม่ สมองใหม่ ชีวิตใหม่และโลกใหม่ พระเมธีวชิโรดม ววชิระเมธี จากห้องเรียน Mindfulness habits ค่ะ